เอาหมดหรือตีกันตีก่อนแป๊บนึงนะกูไปรับสบู่ที่บ้านแป๊บนึง
ได้
แป๊บนึง
โอเค วนหน่อยเว้ยปกติวิ่งมาแล้วตีเลย ไป อย่าลืมน้ำส้มปีเตอร์โอเคเอาไปก่อน2ทีมีอะไรอีก
นี่
อุ้ยกินให้ชุ่มคอก่อนที่จะตีไปก่อนแล้วค่อยกินเหรอ
ใช่แล้ว
โอเค
ถ้าไม่ติดปุ๊บพี่กินเลย
แล้วก็ตีปุ๊บอีกทีหนึ่งถูกปะ
ใช่
จัดไปไอ้น้อง
แล้วมันจะไม่ติดเหมือนเดิมแล้วมันจะไม่ติดเหมือนเดิมอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ย ไป แดกน้ำก่อนแล้วกัน ไป มาหน่อย มาหน่อย ร้อนว่ะ ลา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  ฮ่า ติดยากชิบหายขอให้ติดแบบ1,100อ่ะขอแค่นั้นเลย ทำไมมันไม่พอวะงงวะ มันทีละ15 300มันก็ต้อง20ทีดิ อ๋อมันมีแค่200ชุดนี่หว่า กี่ทีแล้ววะกู ขาดอีก40ที ฮัลโหลครับ
ครับ
ของเกาะถ้าเหมานี่ลดได้ปะครับ
ฮัลโหลครับได้แค่ชุดละ29,000อ่ะโรเบิร์ต
อ่ะเอาของก็อยู่ที่เลเบลอยู่แล้วใช่ไหมถูกไหม
อยู่ไปใช่อยู่ไปหมดเลย
มันก็ต้องไปเอาที่เลเบลละ
โอเคไปเจอเรเบลได้เอาโรเบิร์ตเดี๋ยวผมตามไป
โอเคอันนี้ใครเนี่ยเสียงคุ้นจังจำไม่ได้
เจ็ด เจ็ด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 เลยยอด
เจ็ดเรือยอชโอเค
ได้ไปประมูลกับเขาปะเนี่ยได้รถเลยไหม
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยเหรอ
ไปดูอย่างเดียวแม่งแพงเกิน ว่าไงตี
ซื้อที่ไหน
รอแป๊บหนึ่งลงมาข้างล่างมาซื้อมารับของเพิ่มคือถ้าหมดนี่ก็คือหมดแล้วลด100ครั้งแล้ว
โอเคแล้วครบแล้ว
290,000ใช่
ใช่ใช่ใช่
ช่วยขนไปที่รถหน่อยดิ
ได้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 เอามาเดี๋ยวมาเลย
จะตีต่อเลย
พี่อะไรโรเบิร์ตปลาฉลามเหรอ
ใช่ตีไป60-70 ครั้งละ
เดี๋ยวขับไปก็ได้
ไอ้กระเป๋า
เอ๊ะ
ใบเท่าไหร่อะที่ใส่อยู่อะ
ที่ใส่อยู่ไม่รู้ราคาเลยครับแต่มันมีไม่กี่คนนะในเมืองอะ
เที่ยเท่เลยอยากได้มั้ง
กล้าก็จะซื้อแต่ผมยังไม่ขายเลยนะ <laughs> เสียขอซื้อหลายรอบแล้ว
อ๋อเซ ล่าก็อยากได้เหมือนกันนะ
ใช่ผมไม่ขาย
มันเท่จริง
ได้ปืนซะมั่งผมว่านะฮะ
ก็คงงั้นนะแต่ว่ายังไงก็ต้องเอาให้ติดอะว่าจะมันจะทำขึ้นสวิตช์เบสเนี่ย
อ่าเอาสนับไหมล่ะสนับบวกจะมาสนับอ่ะ
ที่ ต่อยแรงขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
แต่ถ้าต่อยแรงขึ้นมันเอามาแก้ทางไม้โดยเฉพาะเลยนะหรือไปทางสนับดีวะถ้าฉลามไม่ขึ้น
อันนี้เอาอันนี้โรเบิร์ตก็ต้องแต้มมี250,000ตอนนี้เท่าไหร่แต้มอ่ะ
ตอนนี้ 150,000ตีอยู่ไหนเจอที่หน้าตู้ครับ
อยู่เนี่ยอยู่ข้างบน ได้
โอเค รอตีก่อนทีเดียว
โอเคโอเค
มาละโอเค ไม่ติดให้มันรู้ไปเว้ยเฮ้ยไป
ติดทีที่90ไปเอาปืนด้วย
ฮ่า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 ก็ไปเลยก็ไปเลย
ตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาตโปรดโยมญาติทั้งไกลละไกลบิณฑบาตโดยมอเตอร์ไซค์บิดจนมิดไม่สะใจโอ้โห
โอ้โห
ฉันตอนเช้า
ไม่ติดเลย
แล้วเข้ากุฏิ รออีกหน่อยสิแล้วก็ลุกกินเพลนะโม นะโมนะโมตัสสะภะคะวะโตอิติปิโสภะคะวาพาหุงมุขมะภาวะปุสสะปะมันกลาตะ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 
ไม่ติดเลย
ตะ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 
เหี้ย
ไปเอาของเกาะก่อนไปเอาของเกาะข้างล่างก่อน
โอ้สุดเกิน
เป็นไงเป็นไง
ท้อเลยว่ะ
เดี๋ยว คุกเข่าทำไม
สูตร
เอาสุดมันต้องมาแล้วล่ะ
โอ้เฮียสูตรแม่งไม่มีจริงไอสัตว์ โอ้ร้อนว่ะร้อนหัวเว้ย3 ทีสุดท้ายของรอบนี้
คนอีกไหมตีอีกไหม
ว่างไหมอะ
ว่าง
ไปจริงๆมันน่าจะติดแล้วมั้งดอกเนี้ย
คนติดได้แล้วนะ
ท้อจัด
ตอนนี้เริ่มเห็นปลายปืนแล้วนะ
โอ้ ไป
เหรียญไม่กี่เหรียญแล้วตอนนี้กี่ทีละ
76
80 90จบนี้90ที
คือขอให้แบบเอาง่ายทีที่100ก็ได้แล้วติดอ่ะ
<laughs> ทีที่99 เนี่ย 99
มันก็มันก็ยังโอเคนะว่าเพราะมันแลกปืนได้ไง
เออ ใช่
แต่ถ้า100แล้วยังไม่ติดเนี่ยโอ้โห
แต่ถ้าเลย <laughs> เครียดละเครียดละบอกเลย
เครียดเลยทั้งหมด3 ล้านอ่ะ
โอ้อย่าเพิ่งรวมอย่าเพิ่งรวมอย่าเพิ่งรวมเพราะมันยังไม่รู้จะติดหรือไม่
ป ระมาณ 3 ล้าน
<laughs> ร้อยที อย่าเพิ่งรวม
ก็หมายถึงว่าถ้า100 ทีก็คือ3 ล้านแน่นๆโอ
ก็อาจจะมีเพิ่ม้ อ๋อไม่ดีเหรอ
เนี่ยแหละชั่วโมงใกล้ตายมันจะติด
มันเคยตาย ตายก่อนติด
นี่ครับก็แบบตีติดทีที่กับ99ครับตีทีหนึ่งให้แตกก็ได้ปืนด้วยเลย
ทำไมคนเขาจะเอาปากจะตีปากฉลามทำไมเขาไม่ได้วะคนในแก๊งนี่เขาตีเลยนะจะตีเอาปืนอะทีเดียวติดเลย
อ๋อคืออยากจะได้ปืนการตะปักฉลามติด
อืมใช่ทีเดียวติดเลย
โอเคเดี๋ยวเปลี่ยน mindset
<laughs>
โอ้ยตีเอาปืนดีกว่าวะเบื่อละฉลามแม่ง
เออเดี๋ยวไป สองกระบอกเลยเฟี้ยว
ผมไม่เอาแล้วผมเอาปืนดีกว่า
ปืนเหรอ
ขอปืนแล้วกัน อันนี้คือตีเป็นทางผ่านอยากได้ปืน
อาจจะ200แล้วนะ200
ฮะ
ปากดีเกินไปเปล่า
ปืนคู่ไปควงนะ
อยากได้ปืนเว้ยแตกๆไปรัวๆ
อันนี้กี่ทีแล้วครับเนี่ย
เพิ่งเริ่มครับไม่นานมากครับ
เพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่ม
อ๋อโอเคครับเพิ่งเริ่ม
เหรียญ88เองครับ88เองครับ
เพิ่งฮะ เพิ่งเริ่มอะไรครับนั่น
ไปนอนกันไหมนอนรีหลอกกันไหม
เขาอ่านมาเป็นซอย
โอเคโอเค
รีกัน
อ้าวสเก็ตบอร์ดกูหล่นไปแล้ว ตัวกูจะหล่นด้วยเฮียคิดสั้นแล้วกูอะ สเก็ตบอร์ดหล่นไปทำไงเรียกกลับมาได้เหรอ
ไม่เป็นไรเวลากดอีกทีนึงมันจะกลับมา
อ๋อโอเคโอเคได้อีกทีหนึ่งว่ะ
ใช่เหรอเอ้า
ก่อนนอนก่อนนอนไอ้เหี้ยคนที่ตีติดคือดวงดีจริงๆอ่ะ
เชื่อได้ละ
เฮ้ยเอาดี
ฮะ
ยัง
โอ้โหที่ใจหายใจคว่ำ
ไป หายแล้วมั้ง หายแล้วมั้ง
มิดหลอดอะ100 เหรียญแน่นอนอะกูบอกเลย ถ้าไม่ได้คงเอาปืนมาก่อนครับไอ้ตีโคตรยากไอ้ที่คนติดไอ้ที่ทีสองทีติด มึงทำบุญด้วยอะไรวะกูถามจริงเถอะวะไป ต่อ
เหลือกี่ทีครบ100
11 ที
รอบนี้แหละรอบนี้ติดปลาฉลาม
ชัวร์ทีที่99โบ๊ะมาเลย เดี๋ยวเอาไป เท่าที่จะตีได้เลยแม่เพชรฟ้าหมดนี่ห่ว่า
พี โรเบิร์ตครับ
ใช่เหรอ
ครับ
มีเงินแดงขายไหมครับ
ไม่มีครับไม่เคยมีเงินแดงเลยครับ
โอ้โหย
สวัสดีครับคุณโรเบิร์ต
สวัสดีครับหน้าดำคล้ำเครียดอยู่ครับตอนนี้
เอาเทเบ ทำไมอ่ะ
ล่อไป90 ครั้งแล้วยังไม่ติดเลย
ตีอะไรอะคะ
ปากฉลามครับ
โอ้โหดวงดีจังเอาของเลไหมคะมีในตู้อ่ะปลาฉลามไม่ได้ใช้ปลาฉลามไม่ได้ใช้
ร้อยโอ้โห
ไม่จะตีเอาปืนอ่ะแล้วมันติดอ่ะ
อย่างคมอะเลส
ติดสองรอบเลยอ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงคนที่เห็นปะ
เฮ้ย ติด2อันเลยเหรอ
ใช่ติดสองอันค่ะแล้วก็เลยไปทำสวิตช์เบสแล้วก็ไปตีอีกรอบนึงก็ได้มาครั้งที่10ติด
อ๋อ โอเคครับฮัลโหลครับ
ใช้
รับเป็ดฟ้าใช่ไหมครับเดี๋ยวผมให้เจเบลนะครับผมมีอยู่ประมาณ
ใช่ครับ ได้ครับเชื่อคนขายโคตรเยอะเชื่อรับมาเยอะๆเลยแล้วกันมันไม่น่าพอ
อืมรับมาให้เท่าที่ได้นะเพราะว่ากาชาเหลือเยอะไม่ใช่หรอมันก็ต้องเปิดได้เศษเพชรฟ้าอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ใช่ กี่เม็ดครับอันนี้คือ180,000ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ
ใครรับเพชรฟ้านะครับเมื่อกี้
ผมครับ
จะ100 ทีแล้วแหละ
สุดท้ายแล้วตีนี่คือ100 ทีแล้วไม่ตั้งใจจะเอาปืนไม่ได้จะเอาปากฉลามไหม
พิเศษสาม
อ๋อเจ้าปืน
ใช่จะเอาปืน
คนไหนนะครับ
ไม่บอก
ดำสุดดำสุดดำ
ผมมี18 เม็ดครับพี่ชาย
ลดได้ไหมอ่ะเพราะว่าจริงๆผมได้แล้วอ่ะ
ได้เท่าไหร่ครับลดยังลองเสนอเลยครับ
เม็ดละ26,000เม็ดละ26,000
ฮะ
นะฮะเม็ดละ16,000ไหมเม็ดละ
ฮะ
เออพูดผิด
12,000ไหม เม็ดละ 12,000
ไอ้เหี้ย
คุณรวยตาย
ดิ
ไม่
คุณรวยตาย
รวยจังวะไอ้มาขายหน่อยดิ
เอาง่าย
โอ้โห
ขายด้วยอ่ะ
ลดจากที่ซื้อโอ้ยกูเบอร์ไปหมดแล้วอ่ะกูเบอร์อันนี้กูเบอร์
เมื่อกี้พี่บัวรับ13,000ถูกไหมครับ
อ่า
อ่า
เม็ดละ12,000ได้ไหม
แต่โอเคครับโอเคครับ
โอเค
โอเค210,000เท่าไหร่นะ
มีของกอขายไหมมาโย
6,000 6,000
โอเคพร้อมไป
มีแปดค่ะ
ตีอวยพรหน่อยตีอวยพรหน่อย
ทุกสิ่งทุกอย่างที่รื้อรวบรวมมาทั้งหมดจะประสบผลในคืนนี้ไป
โอเค
โชคดี
ดวงมาว่ะดวงมาเวลาเราจะทำอะไรสำเร็จอ่ะดีๆมันจะประจน อย่าให้มันตั้งตัว ตี มันไม่ตั้งตัวว่ะรอบนี้แม่งโดนละ
ตั้งตัว
มันพลาด แม่งกลัวพลาด
เอานะ
ครับผม
นาตีติดยังอ่ะ
นี่ใครอ่ะไทยเหรอ
ไทยครับ
ไม่ติดอะดิ
โคเอ้าเราไม่ติดแต่ได้ปืน
100 ครั้ง
และค้อนหายไหมครับนะ โห
ถือค้อนมาดิถือค้อนมาดิถือค้อนมา ติดแต่ค้อนมันจะหายไปเลยกลายว่าเก็บค้อนไปเลย
ใช่เหรอ
เก็บค้อนขู่ไว้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดแล้ว ไอ้เหี้ยยังไม่ได้ถือค้อนเลย ไอ้โดม
นี่มาดิมาดิมาดิ
กูติดแล้วเว้ย มาว่ะเฮียก็จะติด
อย่าว่าได้ควักค้อนเลย
เออไอ้ขอบใจมากขอบใจมาก
อะไรวางพอดี
เฮีย
รอมันเอาเพชรมา
เอาเรื่องเอาเรื่อง เดี๋ยวเขาไปโชว์เอาไปโชว์มันแบบควักปืนโชว์แม่งอะให้มันแบบเอาหรือไม่ติดหรอแลกปืนมาอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บ
แล้วก็เอาสลามแทงมัน
เออเอาสลามแทงแม่งตายสัตว์ ขิงปะ
ติดที่เท่าไหร่ครับ
ติดที่ 91
เคดวงดีสองอันเลย
ใช่
เดี๋ยวต่อสวิตช์เบสต่อเลย
คนลิดอะเยโด
มามีทุกอย่างอะ
เหมือนที่ไทยเลยเหมือนที่ไทยเลยมีทุกอย่างอยู่ในอนาคตอะ
เออ
ขวานทำยากปะ
นี่ครับนะ
ต้องอันไหนอะ
อันแรกครับ
อ๋อใช้เพชรฟ้า
ใช่เหมือนตีไม้พูเลยครับนะ
ผมก็ควรจะตีอันนี้อย่างเดียวไม่จำเป็นต้องสลับเพราะว่า ผมยังมีเศษที่มันตีไม่ติดอยู่ถูกต้องไหมคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องคราฟลูกปืนเออว่ะไอ้ลูกเออว่ะเมื่อกี้เจดไม่ได้บอกให้เจดมันไม่ได้สอนด้วยลูกปืนอันไหนวะนี่ปะ ใช้เงินแดง1,100เหรอ ไอ้เชี่ยตังในตัว <laughs> จำได้ว่าเหลือหลักแสน150,000เชี่ยของกูหมดแบบไม่เหลือเลยครับเท่าไหร่นะผมต้องโอนให้เท่าไหร่
20,000ครับ
20,000เป๊ะเหรอ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ก็เบิดขึ้นเลยอยู่ตอนเนี้ย
ขวาน
เหรอ
ขวาน เอาขวานเอาไปทำสวิปเบสต่อไงครับ
พี่ระเบิดตีสลับกันเลย
คือผมมีเหรียญเหลืออยู่แล้วนะทำไมเราถึงไม่ตีขวานไปเลย
ถ้าเราถมขวานมันจะไม่ได้ขวานครับ
ถ้ามันทะลึ่งไปติดอ๋อเราก็เอาเหรียญ100แลกขวานได้อยู่ดีถูกไหม
ใช่แต่ว่าคือผมจะแนะนำว่าให้ตีสลับไปเพราะว่าสมมติพี่ระเบิดตอนนี้พี่ระเบิดตีจะตีมีดใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช้ขวานแล้วก็มีไม้พูเดี๋ยวพอพี่ตีสลับพี่ก็ใช้ไม้พูอยู่ดีคือพี่ไม่ตีสลับไปเลยเรื่อยๆเพราะไม้มันเริ่มต้นยากอะครับ
เอาเป็นว่าคือยังไงอะไอ้สองอย่างเนี้ยเราใช้อยู่แล้วก็ตีสลับไปเลยก็ได้
ใช่ใช่เพราะว่ายังไงมันก็ทำอาวุธอย่างอื่นได้ต่อครับ
เพราะว่าไม้พูเดี๋ยวยังไงผมต้องขึ้นบวก5อันนึงอยู่แล้วไงไม่ได้กะจะทำสนับคือผมจะเล่นไม้พูบวก5แล้วอนาคตมันบวก6บวก7อะไรได้อีกก็ว่าไปถูกไหมผมเก็บอาวุธดีไหม
ฮัลโหลครับ
เผื่อมันติดไม้พูมาอีกอันนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่น่าจะได้ตีกับใครแน่นอนเพราะว่ายังไม่ได้มีแก๊งหรืออะไรไม่น่าจะมีเรื่องกับใครอะแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าผมมีแก๊งหรือแบบว่าถึงเวลาผมไม่รอด
ใครเรียกว่า
น่าจะโดนไม่พัก ชัวร์ๆนะครับ
ดูเสียงดิ
ตอนนี้กูยังแบบเพิ่งเริ่มไงนิวบียังมีคนสอนยังมีคนแบบเกรงใจยังมีคนแบบทนุถนอมพอเริ่มเป็นพอเริ่มห้าเอาแม่งดิสัตว์
763ครับ
แต่ก็ไม่แน่นะเพราะว่าผมพูดจาพอนะครับ นะผมไม่เคยหาเรื่องใครนะครับแล้วเวลามีใครหาเรื่องผมก็แบบไม่หัวร้อนด้วยผมนิสัยดี10 ทีนี้ก็น่าจะพอก่อนละคุณผู้ชมหมายถึงแบบให้จบเซตเนี้ย เงินแดงผมหมดแล้วไงแล้วก็เพชรฟ้าหมดละเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไอ้หนุ่ม โอ้โถ มันถึงเวลา มันมาอยู่เสือต่อเนื่อง ผมติดแล้วนะครับพี่ชาย
โอ้โห
ติดไม้พูนี่เดี๋ยวผมทำขวานต่อเลย2 ทีติดเป้า2 ทีติดมันก็เกินไปเป้าโดนแจ้งแบนพอดี อุ้ยเฮียตกใจไอสัตว์ส่วนประกอบไม่พอ เพชรฟ้าแท่งเหล็กอ๋อบัตรอาวุธจบนี่คือหมดแล้วไงคือผมพอแล้ววันนี้เอาแค่นี้ครับ
ถ้าผมขอทีเดียวได้ไหมพี่เป่ามนต์ให้ผมหน่อย
จัดไป นะโม ของกูโอยละของกูโอยละ ไปไง
อ่ะ70แล้ว70แล้ว9แล้วก็แตะ
สู้ๆครับคนเหล่านี้ที่เขา AFK นี่คืออะไรวะเขาเปิดกาชากันเหรอ ผมอยากรู้อ่ะคุณ เอาละจังหวะนี้กูบอกเลยมา1 คันมาอีกคันหนึ่งแน่ๆเมื่อวานผมนั่งตรงนี้ เมื่อวานนั่งท่านี้ ตอนนี้ผมได้มาทั้งหมด7 คันสำหรับผมถ้า happy เลยคือ9 คันกับ 13,000 ลูก happy เลย โอ้โหถามจริงๆเธอว่า โทษทีโทษทีก็8 คันแล้วครับน้อง
คุณโรเบิร์ต
ๆครับ
เอามาอยู่อะไรตรงนี้คะเนี่ย
เมื่อคืนได้2 คันตรงนี้คืนนี้น่าจะตรงนี้ทั้งคืนเหมือนกันแต่นะครับเดี๋ยวผมปิดเสียงละ
โอเคบ๊ายบายค่ะขอให้ได้เยอะๆครับ
ครับ ขอบคุณครับ เลือดไม่ลดใช่ไหมเลือดผมไม่ลดใช่ไหมคุณผู้ชม โอเค ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้า